อย่างที่เคยให้ดูเราจะเห็นว่าเมื่อ เมื่อเรา สแกนคำนี้ออกมาแล้วเนี่ย เห็นว่าพบในวินัยปิฎกเนี่ย สองหน้าในสุตตันตปิฎกเจ็ดสิบเจ็ดหน้า ส่วนในอภิธรรมปิฎกเนี่ย ก็จะไม่พบ อันนี้ก็เป็นหมวดธรรมที่ สำคัญนะ ที่พระศาสดาทรงตรัส ต่อจากอนัตตา คือเวลาเราเห็น สิ่งใดก็ตามเนี่ย มันเกิดมาแล้ว แล้วมันแปรเปลี่ยนเสื่อมไป แล้วมันก็ดับหมดไปเนี่ย นั่นคือเราเห็นมันในเรื่องของ เกิดเสื่อมนะอนิจจังแล้วก็ทุกขังแตกสลาย นะแล้วก็ความเป็นอนัตตาของมัน ตัวมันไม่มีแล้ว จากเดิมที่มันเคยมีตัวขึ้นมา ดังนั้นอนิจจังทุกขังอนัตตาหรือเกิดกับดับเนี่ย มันจะเป็นอาการของของรูปนี้ นะ เป็นอาการของรูป ว่ารูปนี้มีอาการอย่างนี้มีลักษณะอย่างนี้ นะ แต่เมื่อรู้ว่ารูปเนี่ยมีลักษณะอย่างนี้แล้ว คือมันเกิดมัน เสื่อม นะ มีการแปรเปลี่ยนแล้วมันเดินไปสู่ความดับเนี่ย และประโยชน์ได้อะไร นะ ดังนั้นประโยชน์ที่จะได้อะไรเนี่ยต่อมาก็คือตัวตัวนี้เลยตัวเนตังมะมะเนี่ย นะ นั้นถ้าไม่มีตัวนี้ มันก็จะไม่ ไม่เกิด การแยกระหว่าง ความเป็นรูปกับผู้ที่เข้าไปดูรูป เพราะเรากำลังหลงว่ารูปเป็นเรา รูปเป็นตนตนเป็นรูปรูปมีในตนตนมีในรูปเรากำลังหลงยึดติดอยู่นี้รูปกับ เราเนี่ยตัวเดียวกัน แต่ถ้าเราเห็นรูปเนี่ยเกิดขึ้นแปรเปลี่ยนดับไป ตัวตนมีขึ้นมาชั่วคราวเป็นอนัตตา นะ เราจะรู้ว่ารูปเนี่ย ไม่ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา นะ เราเป็นผู้สังเกตเห็นมัน สังเกตเห็นตั้งแต่มันเกิด ก่อนมันเกิดเราก็ยังอยู่ นะเราผู้ดูผู้สังเกตเนี่ย นะ รู้อยู่ว่ามันยังไม่ปรากฏพอมันปรากฏมาปุ๊บ นะ เราเห็นมันตั้งแต่เกิด แปรเปลี่ยนดับ นะ ดังนั้น สิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่เนี่ย กับ ผู้เห็นเนี่ยจะเป็นคนละตัวกัน ประเด็นนี้ทำให้ ความยึดถือตัวตนในสิ่งนี้ นะในสิ่งนี้มันดับไป นะสักกายะหรือสักกายันตะ เรายึดถือสิ่งนี้เป็นตัวเราก็จะหมดไปเพราะว่า เรา จะเป็นผู้ดูสิ่งนี้ นะ ดังนั้นในประเด็นนี้จะเป็นประเด็นที่สำคัญที่ทำให้ ความเป็นสักกายะเนี่ยดับไปได้พระองค์จึงเรียกว่าเป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะหรือปฏิปทาเพื่อดับสักกายะนั่นเอง นะ ปฏิปทาตรงนี้ก็จะใช้สามคำก็คือ เป็นปัญญาที่เราจะต้องเห็นว่า สิ่งที่เราเห็นอยู่ว่ามันเกิดดับเนี่ยเป็นอนัตตาเนี่ย ว่านั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา พระองค์จึง อุปมาเรื่องการคนที่ลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผา นะ พอเขาลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาเนี่ย นะ รู้สึกไหมว่า เจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผา สาวกบอกไม่ไม่รู้สึก นะผมก็ถามว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นนะเป็นเพราะอะไรก็เพราะว่าความรู้สึกว่าตัวตนของตนเนี่ยไม่ได้มีอยู่ในสิ่งนี้ ถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นสิ่งนี้สิเราถูกลากไปเนี่ยเราจะรู้สึกเจ็บ นะแต่มันกับเราไม่ใช่ตัวเดียวกัน เป็นคนละตัวกันตัวตนของเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นตัวตนของเราอยู่ตรงนี้ อันนี้มันกิ่งไม้ตัวตนของเราอยู่นี่ นะ เราอยู่นี่ นะตัวนี้อยู่นี่อืม ดังนั้นผู้ที่ สังเกตสิ่งนี้ นะ ไม่ใช่สิ่งนี้ นะคนละตัวกัน นะ ดังนั้น ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่จะทำให้ อยู่เหนือ ขึ้นมาจากการเห็นอนัตตา นะ นั้นอนัตตาอยู่ในก้อนนี้ อนิจจังทุกขังอนัตตานี่อยู่ในก้อนนี้ มีเกิดมีเสื่อม นะมีดับ เป็นอนัตตาก้อนนี้เป็นอนัตตา ก้อนนี้เกิด ก้อนนี้เสื่อมก้อนนี้ดับ ก้อนนี้เป็นอนัตตา แต่มีผู้ที่เห็นก้อนนี้ นะ ผู้ที่เห็นก้อนเนี้ย ว่ามันเกิดมันเสื่อมมัน ดับมันเป็นอนัตตาเนี่ย ไม่ใช่ก้อนนี้ เป็นผู้รู้อยู่ซึ่งการแปรเปลี่ยนของสิ่งนี้ แต่สิ่งนี้ นอกจากกิ่งไม้แล้วพระองค์ให้มองอะไรให้มองว่า ตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ไม่ใช่ของเธอ ก็กลายเป็นสิ่งที่ เรากำลังยึดถือว่าเป็นเราเนี่ยพระองค์บอกว่าไม่ใช่ของเรา ดังนั้นพระองค์ก็ให้อุบายเครื่องสังเกตว่าเวลามันเสื่อมเนี่ยเราก็ห้ามมันไม่ได้เวลามันดับ นะ ดังนั้นเวลาเรานั่ง ดูลมหายใจเข้าออกอยู่เนี่ย วิญญาณตั้งอาศัยอยู่ในรูปคือลม เวลามันดับมันจะดับเมื่อไหร่เนี่ยเรา กะเกณฑ์กับมันไม่ได้เลย อารมณ์ใหม่จะเกิดเกิดเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้เราเพียงแต่รู้ว่า ตอนนี้มีลมอยู่พยายามที่จะไม่ลืม นะ จากนั้นธรรมชาติเนี้ยมันจะเกิดดับของมัน แปรเปลี่ยนดับ นะพอดับปุ๊บผู้ยึดติดก็เข้ามายึด นะ มโนดวงใหม่มโนโน้มไปกระทบอารมณ์เป็นวิญญาณ เกิดขึ้น นะเพลินไป ดับ อันนี้ก็เป็นวงรอบ นั้นมีผู้ที่ดูสิ่งเหล่านี้อยู่ ปฏิปทาตรงนี้ใช้กับสิ่งที่มีเกิดปรากฏหรือมีตัวตน ตัวตนที่มีขึ้นมา นั่นคือเกิดปรากฏ ตัวตนที่มีขึ้นมาจะไม่เสื่อมไม่มี เมื่อมีเกิดแล้วเสื่อมจะตามมา เมื่อมีเสื่อม และไม่หยุดเสื่อมคือมีการเสื่อมเรื่อยๆความดับจะตามมา นี่ก็เรียกว่าเป็น ธรรมชาติที่อาศัยกันเกิดขึ้น เกิดเป็นเหตุให้มีเสื่อม หรือเสื่อม มาจากเหตุคือเกิด นั้นเกิดเป็นธรรมมันเป็นเหตุเสื่อมเป็นธรรมที่เกิดมาจากเหตุ จากนั้นเสื่อมซึ่งเป็นธรรมที่เกิดมาจากเหตุเนี่ยก็จะเป็นธรรมอันเป็นเหตุ ให้มีดับ ความดับ นะ จึงเกิดมาจากเหตุคือเสื่อม เพราะเสื่อมจึงดับ พอดับแล้วตัวตนที่เคยมีหายไปแล้ว นั่นคือตัวตนมันมีระยะหนึ่ง เมื่อตัวตนหายไปแล้วจากที่เคยมีแล้วหายไป พงเลยเรียกมันว่า มันเป็นอนัตตา มันไม่ใช่ตัวตนจริง ดังนั้นสิ่งนี้เป็น อนัตตา ดังนั้นอะไรบ้างเป็นอนัตตาพงบอกตา ตาเป็นอนัตตาหูเป็นอนัตตา จมูกลิ้นกายใจเป็นอนัตตา ดังนั้นอายตนะภายในทั้งหมดเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นอนัตตา อายตนะภายนอกก็เช่นเดียวกัน รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ธรรม นะ ธรรมังหรือธรรมา เป็นอนัตตา เพราะธรรมชาติเหล่านี้มีเกิดมีเสื่อมและมีดับ ดังนั้นก่อนที่จะมาถึงเนตังมะมะ ก็ต้องเข้าใจความเป็นอนัตตา ความที่ตัวตนมันมีชั่วคราว การจะเข้าใจอนัตตา ก็ต้องเห็นความดับของมัน การจะเห็นความดับ ก็ต้องชัดเห็นชัดในความเสื่อม การเห็นความเสื่อมก็ต้องเห็นชัดในความเกิด ว่ามีเกิดนะ เลยมีเสื่อมมีเสื่อมเลยมีดับมีดับเลยมีอนัตตา สิ่งนี้ก็เป็นธรรมชาติที่อาศัยการเกิดขึ้น อนัตตา อาศัยเพราะดับ ดับอาศัยเสื่อมเสื่อมอาศัยเพราะมีเกิด ย้อนกลับไปเกิดเสื่อมดับอนัตตา นี้เป็น ธรรมชาติที่อาศัยการเกิดขึ้นทั้งสิ้น ไม่ละลำดับด้วย นะเกิดต้องมีก่อนค่อยมีเสื่อม เสื่อมต้องมีก่อนค่อยมีดับ ดับต้องมีก่อนค่อยมีอนัตตา จากนั้นธรรมชาตินี้ที่อาศัยการเกิดขึ้นแล้วเนี่ย คนที่เห็นบ่อยๆเห็นซ้ำๆ ก็จะเกิด ปัญญา ขึ้นว่า สิ่งที่มันเกิดมันเสื่อมมันดับมันเป็นอนัตตาเนี่ย มันไม่ใช่ตัวตนของเรา เรานั้นหมายถึงผู้ที่สังเกตสิ่งนั้น นั้นสิ่งนี้เป็นอนัตตาผู้ที่สังเกตสิ่งนี้ นะ ไม่ได้เป็นอนัตตาด้วยไม่ได้เกิดด้วยไม่ได้เสื่อมด้วยไม่ได้ดับด้วย นั้นผู้ที่สังเกตสิ่งนี้ นะไม่ได้เกิดไม่ได้เสื่อมไม่ได้ดับ ไม่ได้เป็นอนัตตาไปตามมัน พระองค์จึงบอกว่า นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา เนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตาติ นะ อันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือ เกือบทั้งหมดพุทธเจ้าจะใช้คำว่านะเมโสอัตตาติ นะ ข้อธรรมตรงนี้เป็นข้อธรรมที่สำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยก้าวข้ามความเป็นปุถุชนภูมิขึ้นมา เป็นการดับ สังโยชน์ข้อที่หนึ่งคือดับสักกายะ ความยึดถือว่าตัวเราของเรา ดังนั้นเรายึดถือรูปยึดถือเวทนายึดถือสัญญายึดถือสังขารยึดถือวิญญาณว่าเป็นตัวเราของเรา ต้องเข้ามาดับตรงนี้ และสิ่งเหล่านี้ก็คือระบบของกรรม ดังนั้นกรรมมีเพราะเราเข้าไปยึด รูปเป็นกรรมเวทนาเป็นกรรมสัญญาเป็นกรรมสังขารเป็นกรรม วิญญาณก็เป็นกรรม วิญญาณเป็นกรรมเพราะเรื่องของเจตนา ที่พระองค์ตรัสว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม ดังนั้นผืนนาที่มีวิญญาณไปตั้ง ถูกเรียกว่าเจตนาไปตั้ง และเจตนาเป็นกรรม ดังนั้น กรรมในกรณีของเจตนาจะประกอบด้วยผืนนาและวิญญาณ ดังนั้นผืนนากับวิญญาณสองส่วน นะสองส่วนบวกกัน นะก็เรียกว่ากรรมอีกเหมือนกัน ผืนนาอย่างเดียว นะผืนนาอย่างเดียวก็เรียกว่ากรรม กรรมมังเขตตังกรรมคือผืนนา วิญญาณังพีชังวิญญาณคือพืชตัณหาสิเนโหตัณหาคือยังในพืช ดังนั้น อันนี้ก็เรียกว่ากรรมคือผืนนาอย่างเดียว แต่พระองค์เชื่อมไปอีกพระสูตรหนึ่งนะด้วยพระสูตรเดียวกันเหมือนกันทั้งหมดเนี่ย ดึงดึงคำว่าวิญญาณไปตั้งใส่คำว่าเจตนาไปตั้ง ดังนั้นวิญญาณไปตั้งกับเจตนาไปตั้งปรารถนาปรารถนาหรือปรารถนาไปตั้งเนี่ยก็คือตัวเดียวกัน นะใช้แทนกันได้บทพยัญชนะอื่นเหมือนกันหมด และอีกพระสูตรหนึ่งบอกว่าเจตนาเป็นกรรม พอเจตนาเป็นกรรม เรากลับมาดูเจตนาตรงนี้เจตนาตรงนี้ประกอบด้วยวิญญาณกับ ผืนนา ดังนั้นเท่ากับ ผืนนา วิญญาณ ทั้งหมดรวมเป็นกรรมหมดเลย นะเพราะผืนนาถ้าไม่มีวิญญาณเข้าไปรับรู้ ผืนนานั้นก็ไม่มีของใครกรรมนั้นก็ไม่มีของใครเมื่อ วิญญาณเข้าไปตั้งอาศัยหรือไปรับรู้ผืนนานั้นก็มี เจ้าเข้าเจ้าของผู้ยึดเข้าไปทันทีนะ เป็นตัวเราของเราขึ้นมา ตรงนี้พระองค์ก็เลยเรียกว่า เจตนาหรือเรียกว่ากรรมอีกเหมือนกัน นะ สิ่งนี้เป็น เนตังมะมะ เป็นเนโสหมัสมิเป็นนะเมโสอตาทั้งสิ้น คือไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา สิ่งเหล่านี้เป็นธาตุตามธรรมชาติ เป็นธาตุตามธรรมชาติที่มีการแปรเปลี่ยนไปเรื่อยๆ พระธรรมตรงนี้พระศาสดาจะสอนไว้ มากที่สุด เรื่องของทุกข์ นะทุกขสัจ เรื่องของอนิจจัง เรื่องของอนัตตา เพราะมันเป็นเหตุ ที่จะเข้ามาถึง ตัวเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอตา และมันเรียกว่ามันเป็นปฏิปทาเลยปฏิปทาเพื่อการดับ ซึ่งสักกายะ สักกายะความยึดถือว่าตัวตนเนี่ยมันจะดับได้ด้วยการเห็นอนิจจังเห็นทุกขัง เห็นอนัตตา เมื่อเห็นแล้วความเข้าใจที่ได้ก็คือ รู้ว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา เนี่ยทำความเข้าใจกับตรงนี้ดีๆเพราะตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยน เป็นจุดเปลี่ยนของความเป็นปุถุชนขึ้นสู่ความเป็นอริยะ ถ้าเราไม่เข้าใจจุดเปลี่ยนตรงนี้ เราก็จะดู ดูขันธ์ธาตุอายตนะเหล่านั้นเนี่ยดูขันธ์ห้าเนี่ย ว่าแค่อนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วเราก็จะ ไม่พัฒนาปัญญาขึ้นไปต่อมันก็จะเห็นแบบซ้ำๆโอเคมันไม่ได้ผิดนะ มันถูกนะถูกเต็มร้อยเลยล่ะแต่ ถูกแล้วมันยังแยก แยกตัวออกมาไม่ได้นะ ถ้าไม่มีปัญญาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งว่า นั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ดังนั้น พระศาสดาก็เลยให้ เราเนี่ย ค่อยๆดูไล่เลียงไปไล่เลียงไปดังนั้นถ้าเลียงมา ตามลำดับทั้งหมดก็คือเกิดเสื่อมดับ อนัตตาเนตังมะมะเนโสมาสมินะเมโสอัตตานะ จบตรงนี้ก็คือหลุดพ้นหลุดพ้นจาก ระบบ ที่มีการเกิดปรากฏทั้งหมด ชาตัสสะนะ เกิดปรากฏเนี่ย ระบบทั้งหมดนี้จะหมดไปได้ จบไปได้ถ้าเรา เห็นชัด ในประเด็นตรงนี้แล้วก็ แยกตัวออกมาได้ แต่ผู้ที่เห็นเนี่ยมันเป็นมันก็เป็น จะว่านามธรรมเนี่ย ก็ไม่ใช่นะเพราะมันละเอียดกว่านามอีกเพราะว่า นามรูปไม่มีอยู่ในนั้น นะดังนั้นผู้เห็นเนี่ยก็จะต้องเรียกว่าเป็น เช่นตถายตนัง นะ เป็นการรู้โดยที่ไม่ต้องอาศัยวิญญาณ หรือเรียกว่าเป็นวิญญาณังอนิทัสสนัง เป็นสภาพธรรมที่วิญญาณไปรู้แจ้งไม่ได้หรือเรียกว่า อสังขตาธาตุธาตุที่ไม่มีอะไรไปปรุงแต่งมันได้ หรือเรียกว่าอาชาตัง คือไม่เกิดอภูตังคือไม่เป็น อากาตังไม่ถูกอะไรทำอสังขตังไม่ถูกอะไรปรุง นะ อันนี้ก็คือผู้ที่สังเกตสิ่งเหล่านี้ ดังนั้นทั้ง สังคตะ อสังคตะเนี่ย เรายึดไม่ได้ทั้งคู่ นะ เวลาถ่ายถอน ค่อยๆถ่ายถอนเรื่องสังคตะออกมาก่อน พอถ่ายถอนสังคตะหมด นะ เรา เข้ามาสู่ อสังคตะละ นะอสังคตาธาตุ พระองค์ก็ สอนเพิ่มอีกนิดหนึ่งว่า ไม่สำคัญมั่นหมาย ซึ่งนิพพานในนิพพานโดยความเป็นนิพพานหรือนิพพานว่าของเรา ไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพาน แล้วก็ได้ซึ่งความเป็นวิราคะ หรือวิราคะธรรมเนี่ยซึ่ง เลิศกว่าทั้งสังคตะและก็อสังคตะ นะ สิ่งนี้รู้ทั้งหมด ทั้งสองระบบ แต่ไม่ยึดทั้งหมด ถ้าดูแล้วก็จะคล้ายๆกับ ที่พระพุทธเจ้าพูดในเรื่องของสลายตนัง ที่พระองค์ก็ไล่เรียงไปเรื่อยๆพอถึง อรูป นะ อุเบกขาที่ อาศัยเนคขมมะเนี่ย นั้นอุเบกขาอาศัยเนคขมมะ พระองค์ก็ยังไม่บอกหรอกว่ามันแบ่งเป็นสอง พระองค์ก็จะบอก นะจะปล่อยให้ทราบแค่หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวมาเรื่อยๆเพื่อไม่ให้ข้อธรรมมันสับสนมาก ดังนั้นอาศัยนะ โสมนัส เนคขมมะเนี่ยละโสมนัสเย่าเรือนนะ จากนั้นเอา โทมนัสเนคขมมะมาละโทมนัสเย่าเรือน นะเหลืออะไรนะเหลือ โสมนัสเนคขมมะโทมนัสเนคขมมะแล้วก็อุเบกขาก็เอา โสมนัสเนคขมมะเนี่ยละโทมนัส เนคขมมะ ทีนี้เหลือโสมนัสหรืออุเบกขาละ ก็เอาอุเบกขาเนคขมมะเนี่ยมาละ โสมนัสเนคขมมะ พอเหลืออุเบกขา ใส่เนคขมมะอย่างเดียวปุ๊บเนี่ยเริ่มมาบอกว่าอุเบกขาอันนี้ก็แตกเป็นสองนะ ค่อยๆค่อยๆขยายทีละอันทีละอัน ดังนั้นก็เลยมาดูว่าเหมือนกันพอเมื่อพอมาถึงอสังขตะปุ๊บเนี่ย ผมก็ ค่อยบอกอีกทีว่าอ๋ออสังขตะนี่ก็ยึดไม่ได้นะ ไม่ให้เพลิน ไม่ให้สำคัญมั่นหมายซึ่ง สิ่งนี้ นะพระองค์ใช้คำว่านิพพานังหรือนิพพาน ไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพานในนิพพานโดยความเป็นนิพพาน นิพพานว่าของเราไม่เพลินอย่างยิ่ง ไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพาน แล้วก็จะมีพระสูตรที่ต่อว่า วิราคะเนี่ย เลิศกว่าทั้ง สังคตะและก็อสังคตะดังนั้นวิราคะก็ อยู่บนยอดของอสังคตะด้วยนะ อันนี้ก็คือลำดับในการวางวางวางทั้งหมด อันดับแรกวาง สังคตะก่อน นะ แล้วพระองค์ก็ให้วางอสังคตะนะ แล้วก็ถึง วิราคะ นะหรือวิราคะธรรม อันนี้ก็จะเป็นลำดับนะ ซึ่งอันนี้ก็จะต้องไล่เรียงจากตัวเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตานี่แหละนะ เนตังมะมะเนี่ยอาศัยอนัตตาอนัตตาอาศัยความดับความดับอาศัยความเสื่อมความเสื่อม อาศัยมีเพราะเกิดนะดังนั้นเกิดเสื่อมดับอนัตตา เนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตาเนี่ยเรียงกันอย่างนี้ นะ ข้อธรรมนี้เป็นข้อธรรมที่สำคัญ แล้วก็พระองค์ก็ตรัสบอกสอนไว้ค่อนข้างมากและบ่อย เพราะว่า เพื่อเลื่อนชั้นจากปุถุชนขึ้นมาเป็นอริยะ นะเป็นข้อธรรมที่ ทำให้เราไม่ต้องไปเกิดในทุคติอีกต่อไป นะ จึงเป็นข้อธรรมที่สำคัญ ข้อธรรมมีจำนวนมาก ดังนั้นการที่เราจะบอกซ้ำพูดบ่อยสอนบ่อย อย่างพระศาสดาเนี่ย พระองค์ก็จะ บอกบ่อยสอนบ่อยบอกซ้ำในประเด็นที่สำคัญ เราก็จะหยิบประเด็นที่สำคัญเหล่านี้มา พูดซ้ำๆพูดบ่อยๆเพื่อให้คนที่ยังไม่แยบคายยังไม่เข้าใจเนี่ยได้เข้าใจไปทีละนิดทีละนิด เพราะในการฟังธรรมะบางครั้งเนี่ยมันก็มีสมาธิบ้างในการฟังบางครั้งก็ไม่มีสมาธิบ้าง นั่งฟังอยู่ก็จริงแต่มันก็หลุดบ้างนะจิตมันหลุดไปเพลินไป การฟังธรรมจึงต้องฟังซ้ำหลายๆครั้งทบทวนหลายๆครั้ง เพราะส่วนที่เราหลุดไปในครั้ง อื่นๆอาจจะเข้ามาเสริมเติมเต็มทำให้เราเนี่ยเห็นภาพ ข้อธรรมทั้งหมด พระองค์จึงให้เราเนี่ยฟังคำตถาคตเนืองๆ ฟังคำพระองค์เนืองๆบ่อยๆฟังให้มากๆให้เป็นพหูสูตรให้คล่องปากให้ขึ้นใจ แล้วก็ทำความเข้าใจคือแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น อันนี้ก็จะเป็นเหตุให้ เราเนี่ย นำสิ่งที่เราเข้าใจแล้วเนี่ยไปประพฤติปฏิบัติ ไปประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ต่อไปได้ แล้วก็จะได้ผล นะจากการประพฤติปฏิบัติ สัจจานุปัตติ นะ การบรรลุซึ่งสัจธรรมความจริง ก็จะมีได้ด้วยการเวียน กระทำของเก่าให้มากทบทวน